ค่ะพี่ๆเพื่อนๆ ใบกะเพรานะคะ ใบแมงลัก มะเขือเทศค่ะ เออ มาค่ะ มาเก็บมะเขือเทศ สวยไหมคะทุกคน สวยมากเลย โอ้ นก มีนกบินด้วยนะคะทุกคน นี่ค่ะ สวยมาก ถ่ายคลิปด้วยนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ มาค่ะ มาเก็บมะเขือเทศ เป็นพวงเลย กินไม่หมดไม่ไหวค่ะทุกคน มะเขือเทศนี่ก็กิน กิน เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ กินเป็น เอ่อ ผลไม้ได้ค่ะทุกคน หน้าผักก็ หน้าผักก็จะไม่ได้ซื้อมะเขือเทศกินนะคะทุกคน เป็นพวงเลยค่ะนี่ มาเด้อค่ะพี่น้อง ไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะคะ พี่ๆเพื่อนๆ นี่หมดแล้ว มะเขือเทศนี่ได้เป็นโลนะคะเนี่ยวันนี้ เดี๋ยวชั่วที่เมียอิดกิโลเดี๋ยวที่เมีย
Det kan da ikke være i den der.
ที่เมียได้อิดกิโลเดี๋ยวที่ช่วยอ่ะ
Jamen, det er det da også. Vi kan da prøve at veje dem, når vi kommer ind.
เฮีย
Men øh...
อร่อยค่ะ
<laughs> Der sidder også lige den om bagved der, skal
เยอะเลย
Ja.
อร่อยมากๆ หวาน โอ้ย กิ่งหักเลยอ่ะ ทำมันนั้นหักดูค่ะทุกคน ท่านี้ก็เต็มแล้วค่ะทุกคน เฮ้ย หล่นจนได้ ไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะ พี่ๆเพื่อนๆ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามารับชม ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายทอดสดหรือว่าคลิปวิดีโอเนาะค่ะ ขอบคุณมากๆ โอ้โหเต็ม เต็มแล้ว ตูแคนก็เทนเตอร์แนน
Det sagde jeg jo til dig.
เต็มแล้วทุกคน ดูค่ะ เต็มแล้ว
Skal du have flere i den der?
วะ
Skal du have flere i den der?
เดี๋ยวดีฮะแนนอยู่ดี ฮะ
Ja, ja, men så tager jeg den med hjem, den der.
เออเว้นได้ยะ
Så skal jeg også tage den anden. Bare, du må godt lade fem seks stykker sidde til mig. Herovre i stedet.
Ja men
Så så jeg lige har, der, nu går, hvis ikke det bliver solskin, så var det ikke, de bliver røde nemlig.
อืม
<laughs> Ja. Har du så?
อืม
Jeg henter den.
ให้ตาเอาไปเก็บผัก เยอะ ประมาณสอง เกือบสองกิโล เอาไปกิน เอาไป เป็นผลไม้ก็ได้ค่ะทุกคน เยอะมาก ยังเก็บไม่หมดค่ะ ข้างโน้นเก็บหมดแล้ว เหลือตรงนี้ งามงามพี่น้อง พริกก็เริ่มงามเม็ดใหญ่ ดูค่ะ พริกจินดานะคะ นี่ ยอดสน เอยยอดสน กำลังดกค่ะพี่ๆเพื่อนๆ เต็มเลย พอหมดเพียแล้วก็ นั่น นี่แตงกวาก็ยังเหลือนะคะ แตงกวาก็ยังเหลืออยู่ ยังเหลืออยู่ไม่กี่ลูกค่ะ นี่นะคะ เก็บแป้งต่อค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ นี่นะคะ หักเลย โอ้ย อันนี้ลูกเล็กค่ะ นี่ พอได้ไปกินนะคะทุกคน นี่ค่ะกำลังออกค่ะ เก็บลูกนี้ ลูกนี้ก็ตายแล้วค่ะทุกคน ยอด ฝนก็ตกนะคะทุกคน หมดแล้วค่ะได้สี่ลูกงวดนี้ ได้สี่ลูก นี่ค่ะพริก ดกมาก กำลังใหญ่นะคะทุกคนนี่ เห็นไหมคะ นี่นี่เผ็ดแล้วนะนี่นี่ นี่ สุดยอดเลยค่ะ กำลังงามค่ะทุกคน ฝนก็ตก อัปเดตฟักทอง ใครรู้วิธีปลูกมะเขือมั้งคะทุกคน มันมีแต่ดอก แต่มันไม่มีมันไม่ติดลูกค่ะทุกคน ฝนก็ตกเด้อค่ะพี่น้องเบิ้งค่ะ ฝนตกดูท้องฟ้า ดอกไม้งามบ่ค่ะพี่น้อง ฟักทองลูกใหญ่แล้วนะคะ ไปอัปเดตฟักทองหน่อย ฝนก็ตกค่ะพี่น้อง เดินไปตรงนี้เลย นี่ค่ะทุกคน นี่นะคะ ฟักทอง ได้หลายลูกอยู่ค่ะทุกคนไม่ใช่มีแค่นี้นะคะข้างในก็มีค่ะ โน่นก็มีค่ะทุกคน นี่ ไปค่ะพี่ๆเพื่อนๆฝนตกฝนตก ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจเลย ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะพี่ๆเพื่อนๆนี่ค่ะแตง แล้วก็เก็บกะเพรา กะเพราใบแมงลัก เก็บแล้วค่ะมะเขือเทศก็เก็บแล้วนี่นะคะขอบคุณค่ะพี่ๆเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ